โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Yorn อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า Yorn จะไปเม็ดลุงนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ มี เอฟ ซี ทางช่องน้องๆในช่องของผมเนี่ยอยากดูกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ เห็นเม้นต์กันทุกคลิปเลยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะมาดูกันนะครับว่า Yorn อันดับหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแนวทางการเล่นการเดินเกมการชนเลนยังไงนั่นเองนะครับ ฮีโร่ตัวนี้บอกเลยว่าขวัญใจสาย carry เลยนะครับผมเขาเล่น Yorn ไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เกมอัตราชนะ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่น rank ปัจจุบันไป สองร้อยสี่สิบเจ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมคูปอง อาร์ วี นะครับ ผมขอแนะนำร้าน Top Up Gamer ร้านเติมคูปอง อาร์ วี ราคาถูก ใช้แค่เพียง Open ไอ ดี ในการเติมปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ติดต่อทางร้านได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at Top Up Gamer อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปโหมด ซี โอ วี นะครับผมแต้มประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ก็แต้มสูงแล้วนะครับ ประมาณใกล้ๆ top ร้อยแล้วนะ แต้มประมาณนี้ก็มีแต่คนเก่งๆนะครับผม ส่วนเรื่อง rune นะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับ เดี๋ยวไอเทมก็จะไปดูกันในเกมเลยนะครับผมว่าเขาจะออกไอเทมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย passive แล้วก็ skill คร่าวๆของตัว Yorn กันนะครับ passive ของ Yorn นะครับ การโจมตีปกติติดต่อกันครั้งที่ห้าเนี่ยจะเป็นการยิงธนูออกมารัวๆนะครับผม passive เนี่ยจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ติดขีได้นั่นเองนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพแล้วก็ slow ศัตรูที่โดน skill นี้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินาทีนะครับ skill ที่สองก็คือเรียกกันง่ายๆก็เป็น Feel the Sun นั่นแหละเนาะอย่างที่หลายๆคนรู้จักกันนะครับ ตอนแรกเนี่ย skill นี้เนี่ยเป็น ulti นะครับเขาได้ปรับมาเป็น skill สองแทนเนาะมันก็ยิงได้ทั่ว map แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพเล็กน้อยนะครับผม skill นี้เนี่ยสามารถผลักศัตรูออกไปได้ด้วยนะครับแต่ต้องเป็นศัตรูระยะประชิดเท่านั้นเนาะ ulti นะครับผมจะเป็นการเรียกวงออกมานะครับ เป็นการสร้างความเสียหายกายภาพกับศัตรูที่อยู่ในระยะวงแบบสุ่มทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับผมอันนี้ก็เป็น passive แล้วก็ skill คร่าวๆของตัว Yorn นะครับ ทุกครั้งที่ Yorn ใช้ skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สอง หรือว่า ulti เนี่ย passive ก็จะทำงานทันทีนะครับ ก็คือการยิงธนูแบบรัวๆเนาะ passive เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆในช่วง late game นะครับ แรงนะครับผม ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะก็คือ แท้งนะครับ ถ้ามายืนให้ Yorn ซอยนะครับ บอกเลยว่าเลือดไหลเป็นน้ำแน่นอนนะครับ เป็นฮีโร่ tier ต้นๆเลยนะครับ เรื่องความแรงเนาะแต่ข้อเสียก็คือ Yorn เป็นตัวขาตายนะครับผม แล้วตอนนี้ยังไงครับ เวเลส Feel the Sun ไปโดนไหมไม่โดนนะครับ เกือบตายนะเมื่อกี้เวเลส Yorn ก็เป็นตัว late game นะครับผม ก็ต้องรอของเนาะ ยังไงครับมังกรตัวนี้ใครได้แล้วหยานตายนะครับ โดน Feel the Sun นะเมื่อกี้ ได้มังกรแล้วก็กลับเลนนะครับผม คนเล่น Yorn เนี่ยหรือว่า carry หลายๆตัวนะครับ ต้องยืนยิงให้เป็นนะครับผมก็คือการจ่าย damage ระยะไกลเนาะ Yorn เนี่ยเป็นตัวขาตายก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้ายืนเก่งๆนะครับ ยืนแบบยืนเป็นนะครับผม ไม่โดนล้วงเนี่ย team fight เนี่ยยังไงก็ชนะแน่นอนนะครับผม คือ late game เนี่ยมันวัดกันที่ carry ได้เลยนะครับ carry ถ้าฝั่งไหนตายก่อนเนี่ยฝั่งนั้นจะเสีย damage หลักเยอะมากๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียเลยนะครับ ถ้าฝั่งไหนโดนล้วงก่อนก็เตรียมตัวนะครับ โดนทีมอีกฝั่งโถมแน่นอนนะครับผม คือตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นหัวใจหลักของ team fight เลยนะครับ damage หลักเลยแหละ ก็ต้องหาเงินให้เก่งด้วยนะครับ เนี่ยเห็นป่าไปบนเนี่ยเราก็เอา creep ป่าได้นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยเนาะแต่อย่าไปเอา buff แดงนะครับ ต้นเกม เราค่อยไปเอาช่วงกลางเกมหรือว่า late game ดีกว่านะครับ ให้แบบ buff ป่าเข้าไปก่อนเนาะต้นเกม ให้ป่าทำเกมก่อนนะครับ ตัวเรา late อะเราก็นี่ครับ สุยป้อมนะ
ใจไว้เพื่อน
คือ Yorn ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่
รู้เว้ยว่า
ตีป้อมไวนะครับ เพราะว่า passive เนี่ยมันยิงรัวเนาะ
พอใจเว้ยไอ้เหี้ยใครไม่ก็อยาก
เหมือนว่าบัตจะมาดัก เวเลสตามมาแล้วครับ ช็อตนี้ยังไง
ให้แหลได้ใช่ปะ
ต้องถอยนะ ตอนนี้ฝั่งทาง Yorn เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเรื่อง buff มังกรหรือว่า buff dark นะครับ มาแล้วครับผมชิ้นที่สองเป็นดาบคลินะครับ ชิ้นแรกก็เป็นรองเท้าตีไวปกติเนาะที่ carry ต้องออกนะครับชิ้นนี้
ไอ้เหี้ย
หรือว่าถ้าใครเจอตัว ซี ซี เยอะๆเนี่ยจะออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ก็ได้นะครับ ก็ระวังเรื่องไอเทมทับด้วยนะครับผม เกมนี้ฝั่ง Yorn มีคน call เกมด้วยนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ การที่กด ซี โอ วี มามีคน call เกมเนี่ย เพราะว่าต่างคนต่างโซโล่กันมาเนาะ การที่ได้รู้ข้อมูลว่าอีกฝั่งมา gank lane เราหรือเปล่า หรือว่าจ่าย skill ไปหรือยังเนี่ย ถือว่าทำให้เราตัดสินใจได้นะครับ ผมก็ชอบนะแบบกด ซี โอ วี แล้วมีคนมา call เกมให้นะ
ทีหน้าก็ สะบัดดาบ
บางทีเราก็เปิดไมค์ call กับเขานะครับ
ตอนกูจะไป
โอกาสชนะเพิ่มจริงๆนะครับผมถ้าเรา call เกม
ก็ไป ไอ้เหี้ยหมดเลย
อืมลาวิวโดนไปครึ่งหลอดยังไง แต่จะได้ป้อมก่อนนะครับ เรียบร้อยได้ป้อมแล้วลาวิวได้เหมือนกันนะครับ ใช้ passive ยิงนะครับ มันจะยิงไกลกว่าตีปกตินะครับผม passive เนี่ยสามารถยิงตอดป้อมได้ด้วยนะครับ เราก็จะไม่โดนป้อมยิงเนาะ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นสลิสติงนะครับ ยังไง เลนกลางน่าจะมีการบวกกันนะครับผม ยีน่าเข้าไปเอาแล้ว ลิเลีย เหมือนว่าจะตีป้อมก่อนนะครับ แล้วลูกมา ลูกกันตีแล้ว อุ๊ย ลูเมียโดน flicker ใส่หน้านะครับ เอาแล้วเวเลตาย โดนฟิลเดอร์ซันหนอ เมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะครับ แล้วตอนนี้ได้เป็นสลิสติงมาแล้วนะครับ ชิ้นที่สามก็จะขึ้นเป็นทารอนนะครับผม ก็มาเคลียร์ล่างเนาะ ทารอนก็ดีนะครับ เอามาดูดเลือดนะครับ หกนาทีสกอร์รวมสิบคิวนะครับ ป้อมก็ได้เปรียบเนาะ ยังไงเอ่ย เลนบนเล่นกันแล้ว ยีน่าเรียบร้อยครับ หยาน เจอเวเลสโดดใส่ ตายคาป้อม แน่นอนอย่างนี้ แล้วเลนล่างไม่มีคนกันนะครับ Yorn เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ สำหรับ carry มือใหม่เนี่ยผมก็แนะนำนะครับฮีโร่ตัวนี้ แต่ว่าเราก็ต้องยืนให้เป็นนะครับ เพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกนะ มันขาตายนะครับผม เรื่องการยืนการจ่าย damage เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดินมาข้างล่างช่วยยีน่านะครับ โอ้โห แล้วซอยหายไปเลยนะครับลูก แรงแล้วนะครับผมตอนนี้ อ่า ได้ทารอนมาเป็นชิ้นที่สี่นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้น Morning Star นะครับ ธนูเจาะเกาะเนาะ ไอเทมชิ้นนี้นะเป็นอะไรที่เล่นคู่กับ Yorn ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันติดคีได้ด้วยนะครับผม แล้วซอยป้อมไปครับ จะขึ้นบ้านเลยหรือเปล่า โอ้โห เวเลสเจ็บนะ โดน Yorn ถ้าล้วง Yorn ไม่ได้ก็ไม่น่ารอดนะครับเกมนี้ Yorn จ่าย damage ดีมากนะครับ เอาละครับ Yorn สุยป้อมแล้ว ตอนนี้เพื่อนไปค้ำให้ ยังไงเอ่ย เพื่อนตายสอง ยีน่าลอยป้อม ยีน่าจะรอดหรือเปล่าครับ โดนลุมขนาดนั้น แล้วได้ลาวิวมานะครับ แล้ว Yorn ไปเก็บลูกต่อ โอ้โห ถือว่าเล่นดีมากนะครับ ยีน่า แล้วก็ป้อมกลางไม่น่ารอดนะครับ โดน Yorn เรียบร้อยครับ เวเลสมาก็ไม่หวั่น เวเลสมาก็ไม่หวั่น หยานมายังไงรอดไหม flicker ยิง โอ้โห หยานโดนไปครึ่งหลอดนะครับ จากเลือดเต็มๆ ก็มาเวท buff ฟ้านะครับ ชักหน้าเรียกไปตี Dark Slayer นะครับผม นี่ยังไม่สิบนาทีนะครับ Yorn ได้ของเยอะมากแล้วนะ ขึ้นชิ้นที่ห้าอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกมนี้ Yorn ไม่ตายยังไงก็ fight ไม่ชนะแน่นอนนะครับ ต้องล้วงให้ได้เนาะ ยีน่าไปสอดแนมเลนล่างให้อยู่นะครับ อ่ะแล้วลูกหลุดมาตัวเดียวนะครับ อย่างนี้ รู้ชะตาเลยในอนาคต ยังไง วิ่งหนีไปก็รอดไหม เฮ้ย รอดเหรอ โอ้โห ช้างตกมันนะครับ ไล่ลูกแล้ว ฟิลเดอร์ซันโดนหนึ่งที หนึ่งทีเท่านั้นเรียบร้อยครับผม ช้างบอกไม่สนแล้วต้องได้ค่านะครับ หยานอยู่ข้างบนนะครับผมแล้วคีปเลนกลางเข้าแล้วนะครับ จะกันอยู่หรือเปล่าเวเลส อย่างนี้โดน Yorn ซอยฟรีตายไปหนึ่งนะครับ หยานมา หยานมาเรียบร้อยครับตายสอง ลีเลีย ลาวิวเกิดมายังไง ไม่รอดนะครับ triple kill quad ไหม quad ไหม ฟิลเดอร์ซัน อีกทีนึง โอ้โห ไม่โดนนะครับ ยังไง โอ้โห จบก่อนนะครับผม กำลังมันเลยนะเมื่อกี้ เกือบได้ quad kill แล้วนะครับผม ก็จบลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Yorn อันดับหนึ่งนะครับ โอ้โห คือเห็นแล้วอยากเข้าเกมไปเล่นตามเลยนะครับผม มีพลังนะ นี่ครับผม แต้มพันเจ็ดนะครับ แต้มอันดับสูงเลยเนาะ น่าจะ top ร้อยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ได้ดูตาราง ซี โอ วี เหมือนกันนะครับ นี่ครับผม เอ็ม วี พี เอาไปเลยนะครับ เก้าศูนย์สาม เนาะ อ๋อ เจอลูกเม็ดส้มด้วยนะครับเกมนี้สำหรับช่องทางการติดตามของ Yorn คนนี้นะครับ ก็มีช่องทาง TikTok นะครับผม ช่องนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามเขาได้นะครับ ก็ช่องน่าจะเพิ่งสร้างมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ย คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ